สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวซอยแก้วน้อยนะครับ ที่จอมทองเชียงใหม่ครับร้านนี้ถือได้ว่าเป็นร้านข้าวซอยประจำอำเภอเลยก็ว่าได้นะครับจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่าไว้เราลองมาดูกันเลยครับ เมนูของทางร้านครับนอกจากมีข้าวซอยแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับเช่นข้าวขาหมูหมูกรอบนะครับข้าวหมูแดงนะครับผัดไทยผัดซีอิ๊วก็มีครับสำหรับวันนี้ผมก็สั่งข้าวซอยหมูกรอบหมูย่างนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ
น้ำข้าวซอยนะครับเข้มข้นมากเลย เส้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อร่อยดี หมูย่างกับ หมูกรอบนะครับที่แบบ มีกลิ่นของ ความเป็นหมูกรอบอะครับกลิ่นของควันอะไรเงี้ย
ขยายความนิดนึงครับคือทางร้านเนี่ยใช้เตาถ่านในการประกอบอาหารนะครับ หมูกรอบหมูย่างเนี่ยเลยได้กลิ่นความเป็นเตาถ่านด้วยครับ
มันทำให้ ข้าวซอยเนี่ยแบบกลมกล่อมนะครับอร่อยดีนะครับ
ท่านใดที่แวะมาที่จอมทองก็อย่าลืมแวะชิมที่ร้านข้าวซอยแก้วน้อยแห่งนี้นะครับไม่นั้นท่านจะพลาดของดีของเมืองจอมทองไปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ